คุยกันครับ
อันเนี้ยเนี่ยมาคุยนี่แหละ
อืม
เราจะเอากันยังไงเรื่องนี้
ผมตามเมื่อวานเลยครับพี่เฉยที่คุยกับพี่ทุก
เออ
เซนว่าเซนว่าไงครับ
อย่าง
ผมได้หมดครับ
เอาผมพูดอย่างนี้ก่อนว่าเมื่อวานแท็กเขามาเปรยๆกับผมไว้แล้วว่า ถ้ามันมีคุยก็คือ เขาจะเรียกเต็มแม็กของจักรพรรดิในทีจักรพรรดิ
ได้ครับได้
วันนี้ก็ได้ครับ ผมไม่ติด
เชี่ยเอาแล้วว่ะ ไม่ติดไม่ติดอะไรอ่ะคนอื่นติดไหมไม่รู้
ว่าลองกำหนดใบกันก่อนไหมหรือว่าจะเอาตาม tier เซน เซนมีอะไรเสนอหรือว่ามีอะไรนี่ไหมครับ หรือว่า ยังไง
จะเล่นกี่ใบครับอินเวด
ไม่จำกัดใบไม่จำกัดเวลาครับผมได้หมดเลย
เชี่ย
ผมแทรกอย่างนี้ก่อนไม่จำกัดใบให้เล่นไม่ได้ให้เล่นไม่ได้ ไม่จำกัดใบ
ยินยอมทั้งคู่แล้วครับ
ขอให้มันเปลี่ยนสีสูทซะ
ใช่ครับบินยอมก็ให้ไม่ได้
แล้วก็ออกจากจักรพรรดิไปเลย
ออก
ยังไงยังไงผมก็ต้องดูแลแก๊งที่อยู่อยู่เหมือนเดิมเพราะถ้าเล่นไม่จำกัดใบ
ลองถามเขาหรือยังครับเพื่อเขาอยากเล่นก็ได้
คุยว่าไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอคุยกับน้องก่อน
เพราะสุดท้ายถ้ามันไม่จำกัดใบขึ้นมาแล้ว ผมทีซีเขาประเมินความเสียหายแล้วว่ามันเยอะเกินไปแล้วยังไงผมก็ต้องสั่งเบรกอยู่ดี
มานี่มานี่ เอาไงเราเราเรา จะเล่นกี่ใบ
ห้าร้อยใบได้ไหมล่ะพี่เฉย
นั่นน่ะ
ตีใหม่ ผมก็ตีใหม่
ร้อยไง
กี่ใบนะ
มันขั้นต่ำมันก็ร้อยอยู่แล้วอะ ถูกปะล่ะ
เออ
เอาเท่าไหร่ดีวะ
อ่ากลางๆก็ได้ครับเซนไม่เยอะไม่น้อยบอกมันสองร้อยแล้วก็ <coughs> ที่เราพูดประมาณเรื่องสีถ้ามันแพ้หรืออะไรเงี้ยครับเซนก็ตามอารมณ์เซนเลยก็ได้ครับอันนี้ปอปอเห็นด้วยกันเจ็บไหมเพราะว่าสองร้อยมันก็ไม่เยอะไม่น้อยอ่ะ
เปิดประตูให้วิลลี่หน่อย
เชี่ยสองร้อยไม่เยอะไม่น้อยมึงบ้าไปแล้วมึงเล่นกันสองร้อยใบไม่เยอะไม่น้อยมึง
แค่คือกลาง
ของจัก
บ้าไปแล้ว
รพรรดิร้อยใบครับ
แค่ร้อย
<laughs> สองร้อยใบไอ้เหี้ย
ๆเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเรียกสินสงครามเยอะด้วยไง พอมันเรียกสินสงครามเยอะเราก็บอกว่าถ้างั้นก็เป็นสองร้อยห้าสิบเราก็ลดสินสงครามหรือว่ายังไงครับ
เชี่ยเอาตึงจ้า
เพราะสินสงครามมันน่าจะเอาแม็ก
ไปสองร้อยห้าสิบแล้วนั่นโอ้โห
ก็น่าจะสามสิบสี่สิบป่ะครับ
อืม อืม ถ้าในมุมในมุมของผมอะถ้าใบเยอะแล้วมันไม่จำเป็นต้องสินสงครามเยอะขนาดนั้นเว้ยอันนี้อันนี้ตรงๆนะ ถูกปะถ้าสองร้อยแล้วสินสงครามมันไม่จำเป็นต้องเยอะ ถ้าใบเยอะแล้วนะ บัตรประกันใบละสองแสนสิบใบสองล้าน ถ้าร้อยใบมัน ยี่สิบล้านอะค่าบัตรประกันอะทั้งหมดอะ ดึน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  อ่า <laughs> เพิ่งเคยเห็นเหรอเอาดีๆเพิ่งเคยมีโอ้ไม่รู้ว่าผมแล้วแต่เขาครับแล้วแต่เซนส์นะ ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดเลยมึงรู้ไหมไอ้คำว่าไม่จำกัดเวลาของแม่งอะแม่งจะสื่อถึงอะไรรู้ป่ะแม่งจะสื่อถึงว่ากูสามารถมาตอนไหนก็ได้เว้ยตีสองตีสามก็มาได้แค่เนี้ยกูฟังคำพูดมึงดูรู้เลยว่าไอ้คำว่าไม่จำกัดเวลาของมึงอะซึ่งหมายความว่าตามกฎ peak time กูไม่ต้องมาเล่นก็ได้เพราะว่ากูบอกไปแล้วว่าไม่จำกัดเวลาถูกต้องป่ะแสดงว่ามันก็จะมาตีสองตีสามของมันก็ตามสไตล์เดิมถูกต้องไหมเออไอ้เหี้ย ถูกไหม เจฟเจฟเจฟครับเจฟเจฟเจฟมานี่หน่อย ผมว่าไอ้คำว่าไม่จำกัดเวลาของมันอ่ะมันจะมาตีสองไอ้คำว่าไม่จำกัดเวลาของมันอ่ะมันจะมาตีสองตีสามเว้ยไม่ต้องเอาข้อเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
คำว่าไม่จำกัดเวลาคือดูรู้เลยว่า peak time มันไม่มาเล่นกับเราแน่นอนมันจะมาตอนที่มันพร้อมตอนตีสองตีสามเลยของแม่งอ่ะถูกต้องปะเพราะฉะนั้นไอ้ไม่จำกัดเวลาเนี่ยผมว่าเราไม่เอาดีกว่า ถูกปะอ่ะอันนี้ในมุมผมนะ
พี่เขายังไม่ตอบว่ายังว่าว่า
ใช่ไหมคนดูคนดูคิดเหมือนผมปะว่าที่บอกไม่จำกัดเวลาเนี่ยมันคือการที่เขาจะมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งการที่เขาจะมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้
ครับถ้า วันวันนี้ทีซีได้ยินที่ บี บี ซี พูดใส่ผมไหมครับที่เขามาด่าพ่อผมอะคนหมวกดำใส่หัวน้ำเงินอะ ผมถ้าวันนี้ไม่ได้ตีแล้วผมขอตีกับ บี บี ซี แทนก็ได้ครับ
<laughs>
ไม่รู้พี่
ตาเซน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 ครับ ตาเซน
ฮะ
ไอไอคำไอคำว่าไม่จำกัดเวลาผมมองว่าเราไม่เอาดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่จำกัดเวลามันจะมาตีสองตีสามเลยเว้ย peak time มันปล่อยแน่ คำว่าไม่จำกัด
แค่ peak time ใช่ไหมเราอะ
ไม่เราก็แค่ตามตามที่เราเล่นกันอะตามน้องๆเราตามคนในแก๊งเราไม่ดีกว่าเหรอตาเซนทำไมต้องตามมันวะไอเรื่องไม่จำกัดเวลา
เซนว่าไงครับ
มันจะเล่นแผนใช้เล่นตอนตีสามใช่ครับก็ผมถึงบอกไงครับว่าไม่จำกัดเวลาของมันแสดงว่ามันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งผมมองว่า
บูมคุยคุยคุยหน่อย
มันมันใช่เรื่อง story ไหม
ซี่มันนี่หน่อย
ถูกไหม เออหลังเที่ยงคืนอ่ะมันมาห้าทุ่มอ่ะใช่บังคับ peak time มันก็ถูกกับเมืองมัน peak time มันกี่โมงอ่ะพวกผมไม่ได้ว่างอะไรถึงเช้าขนาดนั้นนะอันนี้ในมุมของผม
เอาเลเอา
อ่าข้อเสนอของทั้งสองฝั่งนี่เสนอกันยังไงครับ
จริงไอ้เหี้ย คำว่าไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดไปไม่จำกัดเวลาครับ แล้วก็อีก choice หนึ่งที่ผมคิดก็คือ max สุดของจักรพรรดิ ว่ามากกว่าร้อยใบก็ได้ครับสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยผมได้หมดเลยทุกอย่าง
โอ้เล่นยังกับ dg กับซิกซิกอะ เล่นกันสองเดือนอะ
อืมมันใช่เวลาไง
ทางฝั่งโคอีไปประชุมแล้วคิดว่าไงครับ
มันพร้อมกันนะครับนั่นแหละ
ก็ร้อยห้าสิบใบครับ เงินเดิมพันห้าสิบล้าน ใครแพ้เปลี่ยนสีสูทครับ
ผมสามร้อยใบ เอ้ยผมห้าร้อยใบ เดิมพันร้อยล้าน
โอ้
ก็ทีซีตัดสินเลยครับ
แต่ร้อยล้านไม่เยอะหรอกสี่สิบคนคนละสองล้านห้า
มันไปไหนแล้วนะ มันไปไหนแล้วอ่ะมันพูดเอาเท่อีกแล้วอ่ะแต่ขอจำกัดเวลาแบบว่าเล่น peak time อ่ะมึงมากับกูอ่ะ peak time อ่ะไอ้เหี้ย คือจะไปเล่นจำกัดไม่จำกัดเวลาทำเหี้ยอะไรวะหมายถึงว่ากูต้องรอมึงใช่ไหมตีสองตีสามเนี่ย เหี้ยถูกปะ ยาอ่อน อันเนี้ยคือแล้วเมืองมันจะตั้งกฎ peak time มาทำไมวะ ถูกปะอย่างนี้กูอยากจะเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้ถูกปะ ก็บอกให้
เดี๋ยวผมรับสองฝั่งแล้วผมขอประชุมกันแป๊บหนึ่งเพราะว่ายังไงผมก็ต้องคิดถึงความเสียหายก่อนขอขอขอสองนาทีนะต้องสองฝั่งเลย มามาลง
ไอ้เหี้ยผมแบบผมมึนจัดเลยอะเอาตามนั้นแหละครับ คนดูผม ยังไงก็ได้อะ แพ้เปลี่ยนสีสูทด้วย
มึงเอาเราผับแล้วเหรอ
ยังเพื่อน
เอาไปเอาเราผับกันมึงไม่ไปเอา
ไม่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 กูขอขอฟังเฉย
เอ้ยไอเสือที่เขาบอกไม่จำกัดเวลานี่คือยังไงวะกูงงว่ะ
ๆเล่นได้ตลอดเวลาเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ peak time ไม่สน peak time ไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ เพราะว่า
อ๋อไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาดิ
ก็ใช่มันมันมันจะให้ลงในสัญญาไงตาเซนเหมือนที่ผมบอกอะว่า
เล่นหลังเที่ยงคืน
เออมันจะเล่นหลังเที่ยงคืนตีสองตีสามอะไรของมันอะถ้าสมมติไปเล่นเอาไม่จำกัด
เราก็ บอกเขาเล่น peak time โอเคปะ
เออ
ใช่
เวลาปกติของมันอะ ใช่ปะล่ะ
เวลาเวลาอื่นจะเข้าตอนไหนก็ได้แต่คือ peak time ต้องมาคือหกโมงเย็นยันตีสองอ่ะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เป็นเวลาปกติ
ใช่
ใช่เวลาปกติ
ไม่จำกัดเวลาอะไรของมันนี่คือ มันพูดมาแบบเนี้ยมันโจหัวมาเลยแต่เซนไม่เจอมันแน่
ไม่เอาอะ
หัวค่ำมานู่นน่ะตีตีหนึ่งอ่ะเต็มบบตีหนึ่งตีสองอ่ะน่ะ
ว่าไงพี่
ถ้าวันเนี้ยวันเนี้ยสมมติวันนี้นะ แอล จี อาร์ ไออินเวตีเอซพรุ่งนี้มึงต้องแต่ตี จี อาร์ แล้ววันที่สามมึงมาเล่นกัน โอเคปะ
อะไรนะ
วันเนี้ยเอซตีกับอินเวดพรุ่งนี้มึงต้องตีกับ แอล จี อาร์ และวันที่สามมาเล่นกัน เพราะว่าวันเนี้ยสมมติว่ายกตัวอย่าง เอซตีอินเวดใช่ไหมมึงก็ได้พักดังนั้นเขาต้องพักวันหนึ่งเหมือนกันแล้วเจอกันวันที่สามแล้วก็ตีเรื่องมึงยันจบเลยจนกว่ามึงจะจบค่อยตีคู่อื่นต่อ โอเคปะ
ผมได้หมดอยู่แล้ว
อ่ะได้หมดจบแค่นั้นเดี๋ยวกูคุยทีถอย
โอเค
เออ จบ จบเลย
จบเลย จบเลย
ไอ้เจ็ดเทพไอ้หัวน้ำเงินเขามายุ่งอะไร
เจ็บเทพเลย
นั่นน่ะหัว
เอาแม่งไหมล่ะไอ้เหี้ย
เออ
เอาแม่งไหม
คือเซนอ่ะเขาสไตล์แบบว่าเอาพูดตรงๆนะเซนอ่ะมันสไตล์นิ่งๆสไตล์นิ่งๆเลยมึงพูดมากูเอาต่อ
เอาแม่ง
ไม่ต้องสนแค่นั้นเลย สไตล์เขานิ่งๆอยู่แล้ว อืม เอาเอาจริงๆนะผมพูดแบบแมนๆเลยนะเว้ยลูกผู้ชายเลย บอกว่าห้าร้อยใบอ่ะกูพูดตรงๆนะเอาบัตรประกันของแต่ละคนมารวมกันในแก๊งอ่ะสี่สิบคนอ่ะกูถามจริงๆถึงห้าร้อยใบหรือเปล่า ถูกปะ ไอ้เหี้ยมาเล่นห้าร้อยใบ ตัวกูกูยังมีแค่สี่ห้าใบเลยไอ้เหี้ย ควยกูไม่ได้เติมกาชานะเออถ้าเติมกาชาว่าไปอย่างกูถามมึงต้องบัตรประกันห้าร้อยใบทั้งแก๊งรวมกันถึงหรือเปล่านี่ถึงหรือเปล่าถามว่าถึงหรือเปล่า ไอ้เหี้ยไปห้าร้อยใบแล้วนั่นเอออย่างร้อยห้าสิบที่ผมเสนอไปมันเป็นสิ่งที่ พวกผมพูดไปแล้วพวกผมทำได้ไงมันมีถึงกันจริงๆ ใช่ปะล่ะ ไอ้เหี้ย มันจะแหกกฎตาม peak time เล่นตีสามตีสี่อืมบังคับไฟดูไหมของเศรษฐกีพี่ก๊อฟรุ่นใหญ่เออนั่นแหละครับ รุ่นใหญ่รุ่นโต รุ่นโมโห เออสองครับ
ครับพี่
มีตรงๆนะมีสบู่ไหมครับน้อง
มีครับพี่พี่เรียก
สี่เก้าเจ็ด
คุณละถามคนไม่อาบน้ำ
โอ้โหเออสองเมื่อกี้แรมซี่บอกว่าแบบมึงสุดสุดสุดป้ายเลยเหรอที่ไป meeting กันนะ
อะไรอ่ะผมว่าเฮฟวี่เวท
เย้เย้
ข้างสระสองจอง
รออะไรอ่ะผมเดินไปสอจอเลยอ่ะ
เย้
กอดถังบวก
เดินหาเสียงอ่ะ
นี่นี่คลิปคลิปเปิดโกเอาไปคลิปไปสองเต้น
พี่สี่โอ้ยเอาจะไปหาพูด
ลงกันเองได้เขาจะเย็นไปกัน
เปิดประตูให้เขาหน่อยดิ เบาอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนั้นก็ได้เอาตามใบนั้นไปเลย ที่เราคิดกันอะ
ตัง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 ครับที่ที่อาบน้ำอยู่ไหนอะตัง
นี่ทางนี้ทางนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่
ใช่ขนาด Diamond Head ที่แบบว่าบางคนเขาเป็นสายกาชาอะไรอย่างเงี้ยเขายังไม่ถึงเลย จะพูดให้ดูเวอร์ทำไมมันไม่ได้เท่เลย จริงๆ พูดแล้วทำให้ได้อะเท่กว่าเว้ยเอาจริงๆกูเล่นกันมึง อันนี้มึงเกลียดกูเลยกะตีกูออกประเทศเลยปะนี่ ถูกไหม กูยังมองว่ามันเป็นเกมอยู่อะมันยังมองว่าเป็น story อยู่อะไอ้เหี้ยนี่มึงโกรธเกลียดกูตีออกประเทศเลยปะนี่ <laughs> กูต้องตีมึงออกประเทศเลยปะนี่ไอ้เหี้ย มันมันเกลียดกูจนถึงจะเอากูออกจากประเทศเลยหรือเปล่านี่ เหี้ย
อ่ะมามาตรงนี้มาตรงสองเออเสียว่าแบบนั้นอะ อ่าพูดอย่างนี้ก่อน ไอ้ที่ ที่ที่ที่อินเวดเสนอมาแท็กมันมันเยอะเกินนะ มันเยอะเกินจากที่ไปคุยพิจารณามาแล้วแหละ ใบน่าจะเรียกไม่ได้เรียกได้ถึงขนาดนั้น ส่วนของฝั่งโคอีก็ผมพูดอย่างนี้ก่อนว่า ตอนนี้ทั้งสองฝั่งที่ต้องการจะเคลียร์เนี่ย คืออยากจะเคลียร์ให้มันจบโดยที่ใบเยอะๆ หรือว่าต้องการที่จะมีมีเงินมาเดิมพันในในเขาเรียกว่าในมูลค่าที่สูงด้วย
รอรอฟังครับ
ผมว่าน่าจะอยากให้แก๊งแตกทั้งคู่นะครับ
ข้างกันไม่ข้างไงพี่เฉย
อ่าเซนว่าไงฝั่งโคอี
พูดได้เสียงพูดดิ เสียงพูดดิเสียงพูดดิเสียง
เอาตามทีซีว่าดีกว่าครับ ผมว่า
ไหนก็ใส่กันไปแล้วครับพี่เฉยพี่ก็รู้
อ่าเข้าใจเข้าใจเสร็จไปแล้วแต่ยังไงนึกออกไหมว่าทีซีมันถึงมันจะปล่อยให้เล่นได้อยากให้เคลียร์ความแค้นก็จริง แต่มันก็ต้องมีจุดจุดที่ว่ามันต้องเบรกด้วย ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้เล่นถึงขั้นที่ว่าต่างฝ่ายต่างหายกันไปมันไม่ได้มันแบบนั้นมันปล่อยไม่ได้ อืม อืมอืม
เหมือน dg กับซิกซิกเลย
โอ้ย
ใช่ไหมครับประธานดินอยู่ไหม
งั้น งั้นเอาไป เดี๋ยวนะ
สองร้อย
ฝั่งนี้ร้อยห้าห้าสิบ
สองร้อยสามร้อยสองร้อย
เอาไปสองร้อยใบกับแปดสิบล้านแล้วกันถ้าอย่างนั้น
เปลี่ยนสีสูท
โอเคไหมทั้งสองฝั่งจบจบแค่นี้
ได้ครับได้ได้
แปดสิบล้าน
เปลี่ยนเปลี่ยนสี
มาชีแดงอันนึง
เปลี่ยนสีสูตรด้วยครับพี่เฉย
นั้นนั้นขอให้ผมเปลี่ยนสีสูทผมเพิ่มใบได้ปะพี่เพราะใน
เพิ่มใบได้ไหม
ไม่ในกรณีที่เปลี่ยนสีสูทผมรู้สึกว่าก็ก็ต้องพังกันไปข้าง
ผมถามก่อนคุยคุยคิดว่าไงครับ ในส่วนนี้
ก็สอง
ไม่ถึงอยากให้เปลี่ยนสีครับเนี่ย
สองร้อยใบใช่แต่สองร้อยใบมัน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 เยอะแล้วนะ
โทนเดียวกันปะ
ไม่ถึงอยากให้เปลี่ยนสีครับ
แต่เรื่องเปลี่ยนสีก็คือถ้าเปลี่ยนสีก็อยากให้เพิ่มใบถูกไหม
ก็ใส่กันไปข้างเลยพี่อินเวดมันก็น้ำเงินมานานแล้วนี่ใช่ปะล่ะพี่ก็รู้
อีกก็กลม
อ่ะเขาเขาเขาว่ามาอย่างนี้ครับ ถ้าอยากให้มีเปลี่ยนสีสูทเขาอยากให้มีการ
ก็เล่นกันพังไปเลยผมว่า
พูดไปเลยกูให้มึง
พังไม่ได้
เอาตาม limit เราเอาตาม limit
พังได้พี่เชื่อผมดิ
เอาแค่สองร้อยใบพี่เฉย
งั้นก็เรื่องเรื่องเปลี่ยนสีก็ถือว่าไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
งั้นก็อ่ะเดี๋ยวพูดอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวอันนี้ แอล จี อาร์ กับ ไลเกอร์ อยู่ด้วย ก็คือไอเรื่องของตารางตาราง ranking ที่เราจะจะจะ
แยกเดียวกันครับพี่
อะ แอล จี อาร์ กับ ไลเกอร์
แยกเดียวกันครับพี่ใช่ใช่
แอล จี อาร์ กับ เอ เอส ก็เดี๋ยวพูดอย่างนี้ก่อนก็คือ เอาเป็นอย่างนี้ทั้งสองทั้ง เอ เอส ทั้งเอ้ยทั้ง Invade แล้วก็คุย อ่า ให้วันวันนี้วันนี้ใช่ปะวันแรก
ใช่ครับใช่
วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยเป็นคู่ของ เอ เอส วันนี้ เอ เอส เป็น Invade ตีกันก่อนแล้วพรุ่งนี้โคอีกับไลเกอร์ตีกันก่อนแล้วก็เป็นวันวันพุธปะอีกวันที่สามวันพุธเนี่ยเป็นเป็นการเริ่มเคลียร์ของโคอีกับ Invade ได้ไหมแล้วก็ตารางหลังจากนั้นก็เลื่อนไปจนกว่าทั้งสองแก๊งนี้จะเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามันจะมี ไม่ชัวร์ว่าเดี๋ยวผมจะประชุมแล้วขอพยายามขอค่าชดเชยให้ทั้งทั้งสี่แก๊งที่มันมีการเลื่อนตารางไป
ใช่
อันนี้ไม่รู้จะโอเคกันไหมนะคิด
เกลียดเป็นเบอร์นั้นเลย
อ่าทั้งทั้งสี่คิดว่าไงครับ ส่วนนี้ โอเค มันเงียบหมด
เอาเอาเหมือนที่คุยกับพี่อ่ะมึงก็ได้ตามนั้นอ่ะ
แอล จี อาร์ ได้ครับ
โอ้ยโอเคครับ
โอเคไหมอ่าอินเวดโอเคไหม
ครับ
ไลไลเกอร์ ไม่ใช่สิเอซ
อ่า
เคว่าไง โอเคไหม
โอเคครับพูดไปอีกรอบได้ไหม
อ่าก็คือเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเป็นการที่ วันวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยเราตารางตามตาราง ranking ก่อนก็จะเป็นวันนี้ เอ เอส Invade ก่อน แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นโคอีกับไลเกอร์ แล้วพอเป็นวันพุธเนี่ยก็จะเป็นการเริ่มอ่าเคลียร์ของโคอี
ไม่ไม่เรา
กับ Invade
เรา เล่นกี่ใบเหรอครับที่
ครับผม ของใครครับ
เล่นอินเวดกับเอซเนี่ย
สองร้อย
ใช่ไม่ใช่อินเวด
อินเวด เอ เอส
ไม่ได้เล่นจำนวนใบ
ปกติ
ไม่ได้เล่นจำนวนใบ
ใช่เพื่อนไม่เล่นจำนวน
เอาแล้วตอนแรกบอกให้เล่นร้อยใบ
น่าไม่ไปฟังไง ไม่ก็หมายถึงว่าตามตารางไงพี่วันนี้เนี่ย
ก็เล่นก็เล่นเหมือนเดิม
ใช่ครับเล่นเหมือนเดิมตามตารางไปเลยใช่
ก็คือตามตารางแต่วันที่สามจะเป็นการ
ใช่ แต่แต่เราก็จะล่นล่นชั่วโมงไปก็คือจากหกโมงถึงต้องต้องดูว่าเริ่มกี่โมงแล้วเดี๋ยวจะประกาศเวลาให้นึกออกใช่ไหม
ระหว่างโคอีกับอินเวด แอล จี อาร์ สนิทกับใครมากกว่ากัน
โอเคไหมโอเคไหมทุกฝ่ายครับอ่าเอไอวิลลี่ว่าไงครับวิลลี่โอเคไหม
ครับโอเค
ไลเกอร์โอเคเนาะ
ถ้าพูดกันตรงๆนะ
โอเค แล้วก็อินเวดโคอีโอเคนะครับ
ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ
เรื่องของการเล่น
จักรพรรดิทุกแก๊งเราให้เกียรติกันครับ มันก็คือถามว่าสนิทเท่ากันหมดครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ ต่อให้ แอล จี อาร์ จะเพิ่งขึ้นมาเป็นหรืออะไรเงี้ย คือจักรพรรดิทุกแก๊งอ่ะเขาจะให้เกียรติกัน หมายถึงว่าเราไม่ล้ำเส้นเขาเขาไม่ล้ำเส้นเรา เราต่างคนต่างอยู่เป็นเหมือนสี่มุมอ่ะเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะจะเป็นสี่มุมของเมืองเว้ยเออเราจะให้เกียรติกันละกัน เราจะไม่แบบว่าไปแหย่มอะไรกันละกัน ให้เกียรติกันอย่าง แอล จี อาร์ มาตีเอออย่าง แอล จี อาร์ มีมีตีเราก็ไปแหกคุกให้เหมือนกัน เราตี แอล จี อาร์ ก็มาแหกคุกให้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหน คือเราให้เกียรติกันละกันนะครับ
เอาจ่ายแล้วนะโอเค
อ่า
เรื่องเรื่องนั้น
บ่อน เอ แซ เราก็ไปเล่น เอ แซ ก็มาผับเรา อะไรประมาณเนี้ยครับ เราให้เกียรติกันและกันมากกว่า
ไว้เดี๋ยว
ถามว่าเรื่องสนิทอะผมมองว่ามันสนิทกันหมดแล้วครับ
พอดีจะมีคุยเรื่องนี้ด้วย
เป็นบุคคลนะครับ เป็นบุคคล
อ่าโอเคงั้นถ้า
ให้เรา
ตีสามเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราสรุปเรื่องนี้ก่อนของโคอีกับอินเวสสรุปก็คือสองร้อยใบแปดสิบล้านนะครับ
เรื่องเวลาด้วย
เรื่องเวลาด้วยนะเรื่องเวลา
เวลาด้วยครับเรื่องเวลาด้วย
อ่าอ่าปลด limit เลยไหมครับ วันที่ยี่สิบสาม
ย้ำไหมครับย้ำไหมถ้าไม่ย้ำก็ตามกฎเลยครับ
อุ้ยมันกฎมันให้ย้ำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอาพูดอย่างนี้ก่อนคือเอาตามตามข้อเลยปลด limit ไหมเบื้องต้นปลดเลยไหมครับวันที่ยี่สิบสาม
ปลดครับปลดครับปลดเลย
อินเวด
อืม
ไม่ย้ำ
คุยจะมาบอกว่าไม่ปลด
นี่ย้ำไหมครับ
อ่าเอาพูดอ่าโอเคงั้นไปข้อสองย้ำไหมครับย้ำจูนไหมย้ำย้ำอาวุธไหมจูนจูนรถไหมครับ
ย้ำไหมย้ำแต่ไม่จูนปะเอาไหมเสือ
อินเวดอยากย้ำหรือว่าอยากจูน
เลยครับเรื่องเลยผมได้หมดเลย
เจ็ดมึงมึงจะเอาตึงทำไมวะ
ย้ำแต่ไม่จูนไหมครับ
ย้ำแต่จูนเหรอครับนั้นเอาจูนไม่ย้ำ
ไม่ไม่ผมหมายถึงว่าย้ำแต่ไม่จูน
เอาจูนแต่ไม่ย้
จูนแต่ไม่ย้ำได้อยู่นะตาเซน
ได้ได้
เออจูนแต่ไม่ย้ำ
อ่ะตกลงกันไม่ได้นะนี่ถ้าตกลงไม่ได้ผมต้องตามตามกฎประเทศนะถ้าอย่างนั้น
จูนแต่ไม่ย้ำไป
ำได้ก็เจ็ดวันย้ำได้จูนได้
อ่าถูกครับถ้าตามกฎประเทศคืออย่างนั้น ถ้าตกลงกันไม่ได้ผมต้องเอาตามนั้น
ช่างช่างมันช่างมันลอง
ไอเสือคิดเลยสัตว์
ตามกฎประเทศแล้วอะถ้าปลดเอาปลด limit อะคือมันทั้งย้ำทั้งจูนได้บอกไป
จะเอาตามกฎประเทศไหมอินเวดทั้งนั้นทั้งย้ำทั้งจูน
อืม
แท็กอืมรับผมไม่ยืนหรอก
แล้วก็เคลียร์เรื่องเวลาด้วย
งั้นไม่ย้ำไม่จูนดีกว่าพี่เฉย
น่ะไอ้ควายแล้วพูดเอาเท่ทำเฮียอะไร
ได้ครับได้ได้
ไอ้สัตว์แล้วพูดเอาเท่ทำเฮียอะไรถูกปะไอ้สัตว์แหมพอจะเอาพอพอ
ได้
เรา
ฝั่งกูว่าจะเอาแม่งเริ่มแผ่วไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่รักไก่นะไอ้นี่รักไก่นะนี่
เอางี้
ชิบหาย
วิธีการเล่นใครวิธีการเล่นมันผม
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวมันแค่ไฟเดียวต่อวัน
ทำให้เต็มระบบ
ตามกฎประเทศครับ
ตามกฎประเทศ ถ้าผิดกฎประเทศก็ตามนั้น
ก็คือต้องก็หกโมงถึงตีสอง
เดี๋ยวผมคุยให้
ผิดผิดกฎประเทศก็ตามกันนะครับ
ให้เสือคุย
เขามีกฎอยู่แล้วครับ
แต่ทีซีมีกฎอยู่ไม่ใช่เหรอว่าวันหนึ่งต้องมา fight fight หนึ่งใช่ไหม
ในช่วง peak time ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็น่าจะใช่
ต้องต้องใช่ครับพยายามให้มี fight หนึ่ง fight ในช่วง peak time
เปอร์เซ็นต์เสือพูด
ได้ครับ
ได้ครับพี่
คือหกโมงเย็น
พอฝั่งกูบ้าจะเอาบ้างแม่งเริ่มหวั่นไอ้ควยมึงรู้อยู่ว่าโค
ตกลงก็คือเดี๋ยวนะเอาไอ้ไอ้เรื่องของเวลาเนี่ยอันนี้อยู่ที่ตกลงกันนะก็คือ
ทุกสิทธิ์ขาดมันอยู่ที่เต็นท์แต่เต็นท์ก็ต้องถามเมียนี่ไงเมียยืนอยู่ข้างๆ
ก็คือเวลา peak time ตามกฎประเทศนะ โอเคก็คือเดี๋ยวผมย้ำอีกหนึ่งรอบสองร้อยใบแปดสิบล้านเริ่มวันที่ยี่สิบสามกี่โมงครับ
เขานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเล่นอยู่ด้วยกันเฮียใช่ปะล่ะ
เริ่ม
ตามกฎประเทศอ่ะ
หกโมงยัน peak time ไหมครับ เล่น peak
ก็คือเริ่มเริ่มหกโมงถูกไหม
time ไหมครับ ก็ peak time ปกติ
เอ้ยเหี้ยกู
โอเคเริ่มหกโมงนะ
กูได้ยินเขาว่า peak
สองร้อยใบแปดสิบล้านเริ่มหกโมงวันที่ยี่สิบสาม
เนี่ยไอ้เหี้ย
อ่าป limit ไม่ย้ำไม่จูนถูกไหม
กูหูฟาดไปหรือเปล่าเนี่ยกูได้ยินคำว่า peak time จากอินเวดเนี่ย
ถูกครับ
เรื่องบัฟผู้หญิงด้วย
โอเค อินเวดรับนะ
ผม
ไอ้สัตว์เอ้ยคุย
โอเค โอเค
คุยเรื่องบัฟผู้หญิงให้ด้วย เรื่องอีอ่ะสรุปพูดได้ไหม
โอเคไอ้เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวค่อยคุย
วิลลี่เชิญตรงนี้หนะครับวิลลี่ไหม
ครับ
อีวิลลี่เรียกวินเวดวันนี้เอซกับวินเวดจะเริ่มเริ่มเริ่มมันกี่โมงปลดปลดปลด limit
เริ่มมันสามทุ่มมันรีไหมอ่ะ
สองทุ่มไหมพี่
สองสองทุ่ม
สองทุ่มครึ่งไหม
ของแดง
สองสองทุ่มสองทุ่มสิบห้าสองทุ่ม
สอง
สองทุ่มสิบห้าเอาสองทุ่มสิบสองทุ่มสิบถึง
อะไรนะเสืออะไรนะ
สิบ
ให้ใครอุ้มนะ
ของ
ไม่มึงรับของกันไปหมดแล้วใช่ไหมของ เอ็ม ที ซี อ่ะ
ก็ใช่ไงพี่รู้
ได้ของจาก ที ซี
ถ้ามันจะจูนอ่ะพี่ก็ไม่ให้จูนเหมือนกัน
งั้นสองทุ่มครึ่งมันยังไม่ได้ของ
ได้เป็นข้อ
สองทุ่มครึ่ง
เพราะว่าเราจะได้เช่า
สิบห้าได้ไหม
คน
พี่
สิบห้า
ถุงดำเหรอ
ไม่เป็นไรแต่ว่า
งั้น
ไม่มันเสกมันเสกเสกเข้าตัวแล้วยัดเข้าตู้
ว่าเดี๋ยว
แต่ถ้าเท่าเท่าที่ผมคิด
อินอินเวดมีอยู่หรอปะ
เอ้ยเหมือนผมมีอยู่ประมาณหกสิบมั้งพี่
คือเวลาพี่ทำมัน
แต่ ไม่น่าพอหรอกครับหกสิบอะเอาเลยเอาเลยเอาเอามาตอน
สองสองทุ่มสิบห้าถ้างั้นสรุปสองทุ่มสิบห้า
ไม่ใช่ให้เขามาใส่ตู้ให้เลย
ก็อย่างนี้ไง
ครับสอง
อย่างนั้นมันก็เสียเปรียบ
สอง
กลางวันเราได้
ห้าถึงตีสาม
ฟาร์มฟรี
ในตู้เราดีว่ามีเท่าไหร่
สองทุ่มสิบห้าถึงตีสาม
เออเราก็เราได้เราได้ฟาร์มฟรีพอหลังเที่ยงคืนปั๊บเราก็ไม่ต้องมาแล้วปะ
ตีสองสิบห้า
อ่าเออ
ใช่ปะหลังเที่ยงคืนเราไม่ต้องมาแล้ว
ห้าหรือตีสาม
ห่อห่อเคสสุดท้ายก็คือตีสองสิบห้าถูกไหม
เดี๋ยวก็รู้ peak time มันห้าทุ่ม
เราเข้าตั้งแต่หกโมงเย็น
ใช่ครับใช่ใช่
เราเข้าตั้งแต่หกโมงเลยยันเที่ยงคืนอ่ะ
เออเราก็อยู่เราก็อยู่แค่เวลานั้นอ่ะ
นัดนัดไฟ
ครบว่าเราครบเวลาแล้ว
แล้วแต่เราสองสอง
เรานัดกันเอง
อืม
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเองเดี๋ยว
เออผมยังไงก็ได้ครับผมเคารพ
ห้าทุ่มเว้ยแล้วก็มาตี
อะไรเงี้ย
โอเคอ่ะ
ผมผมเคารพพวกผมเคารพกฎกันอยู่แล้วไงถูกปะล่ะอืม
นัดเลย ผมเสนอ
ถ้าสมมติฟังนะคนดู ถ้าสมมติพวกผมทำอะไรผิดกฎอ่ะ ผมคงโดนใบกันไปแล้วครับ หมายถึงตัวผมนะ ตัวพวกผมถูกปะพวกผมยังไม่โดนใบอะไรกันเลยหมายถึง
ใกล้บ้านอินเวดครับ
ได้เพราะว่ามันต้องเข้ามาหกสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นเอาไปในนู่นก็ได้ลง
ไอ้เรื่องเกี่ยวกับ story นะครับหมายถึงว่าเรื่องกฎการเล่นเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะถ้าไม่ถึงมันก็คงต้องโดนกันมั่งแล้วล่ะไอ้เหี้ยแต่นี่คือพวกผมยังไม่โดนไงพวกผมก็เล่นกับใครมันก็
ตรง ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตามที่ลองไปย้อนดูดิผมก็เล่นกันตามกฎเมืองตามกฎประเทศซะส่วนใหญ่ก็คือเล่นกันตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงตีสองเต็มที่สุดเลยคือตีสาม
ครับ กลุ่มใหญ่เจอกันแล้วก็บัมใส่
คุณอย่าลืมว่าทุกคนมันมีงานมีการทำยิ่งเป็นวันธรรมดาเนี่ยมันก็ต้องไปแบบว่าทำธุระส่วนตัวงานของแต่ละคน
โฮมโปรเหรอ
งานบางคนเข้าแปดโมงบางคนเข้าเก้าโมงบางคนเข้าเที่ยง อันนี้ไม่ว่ากันมันเป็นงานของแต่ละคนแต่แค่ว่า
เจอก็ใส่ เลยเจอก็ใส่เลยชนบัมใส่ยิงล้อแตกปิ๊บปิ๊บ
เมือง เมือง เมืองมัน
ปิ๊บปิ้วเลย
ทำกฎมาประมาณนี้ไง ถูกไหมล่ะอ่าตรงๆนะ สมมตินะเราเล่นเราเล่นกับ
ส่งยา
อ่าตรงๆนะอย่างสมมติเราเล่นกับ เจ เค ขนาดเนี้ยถ้าสมมติเราเต็มที่กับเขาตั้งแต่หกโมงเย็นเนี่ยยันตีสองตีสามเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเราหายอ่ะผมเชื่อว่าเขายังรู้สึกดีกว่าการที่เราหายตั้งแต่เที่ยง แล้วมาอีกทีกี่โมงกี่ยามก็ไม่รู้ถูกต้องปะเราต้องทำให้คนที่เราเล่นด้วย happy ดิไอ้เหี้ยไม่ใช่จะเอาแต่ได้ถูกปะ
เดี๋ยว อ่า แต่นี่ยังยังไม่ได้คุยเลย เพราะว่า เพราะว่ามันมันแค่คุยผ่านๆก็คือ มันมัน แต่อันนี้ไม่ชัวร์นะว่าจะโดนลงโทษไหมแต่ยังไม่ต้องต้องไปคุยก่อน ต้องไปคุยก่อนว่าในส่วนเนี้ยที่คุยอ่า ไปไปไปเปิดไปเปิดมีปัญหากับเขาเนี่ยมันมีผลกระทบต่อต่อการจัดแรงกิ้ง
ไม่เขาอะมาเปิดผมก่อน
ในทวิตใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่าส่วนนั้นเข้าใจนั่นแหละ
พอเข้าเลเบลปั๊บน้องผมยืนอยู่ใกล้ๆรถใช่ป่ะแม่งชนรถพวกผมหมดเลย
อ่า
แล้วก็เดินแอคลงมาเลย
นั่นแหละไม่คือสุดท้ายเรื่องพวกนี้มันก็ต้องผ่านการประชุมพิจารณานั่นแหละว่าจะโดนอะไรไหมแต่เดี๋ยวก็ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
บอกเฉยเฉยๆไงเผื่อ
เออเฉยเฉยเข้าใจเฉยเข้าใจไม่คือคือเฉยอะฟังมุมมองเขามาแต่นี่แหละอย่างที่เฉยบอกเฉยก็ต้องมาคุยคุยด้วยเฉยไม่ได้
อยากให้มองทั้งสองฝ่ายอะเพราะ
ใช่ครับใช่ใช่
เขาเขาเขาบอกว่าเขามาเลเบลเฉยๆแต่เขาเตรียมถุงศพมาด้วยนะพี่เฉย
ใช่ใช่นี่แหละผมก็เลยมาคุยไงมาแบบบอกว่าเดี๋ยวผมต้องคุยคุยก่อนไม่งั้นมันจะมีปัญหาผมก็อยากมาฟังคุยด้วย
ใช่
ไม่อยากให้มันที่แบบฟังฝั่งนึงแล้วไปคุยเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ อันนี้ผมขอเสริมสักนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ ครับผม
ก็คืออันเนี้ยคือแค่ของสี่จักรพรรดิอะไม่ยังเป็นขนาดนี้เลย แล้วถ้าสมมติเป็นแก๊งเจ็ดเทพ
อ่า
หรือแก๊งทั่วไปที่เขาไปเล่นธนาคารแล้วเขาเกิดเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ
มันจะมีผลในระยะเวลาที่เรากำลังจัดกิจกรรม อันนี้ฝากพิจารณาอย่างด่วนเลยครับ
ได้ได้ได้คือคือตอนแรกอะมันเขาเรียกว่ามันขั้นตอนอะไรมันมาดีหมดแล้วแหละแต่มันพอมีเกิดการเปลี่ยนแปลงมันแบบนึกออกปะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วแม่งกระชั้นชิดอะมันก็เลยแก้อะไรไม่ทันมันก็เลยเป็นปัญหานี่แหละแต่นี่แหละเดี๋ยวพยายาม save ที่สุดแล้วตอนนี้เนี่ยเพราะว่าถ้ามันยิ่งเยอะมันยิ่งมีปัญหาก็เลยแบบต้องต้องฟังจากเรื่องหรือฟังจากอะไรทุก ๆ อย่างนั่นแหละที่จะมาประกอบว่าจะได้มีเกิดเพิ่มอีกไหมแต่ไม่น่าจะมีแล้วแหละเดี๋ยวพยายาม save ไปได้ที่สุด มีอีกเออแต่ส่วนนั้นก็ไม่ได้เดี๋ยวรอคุยแล้วเดี๋ยวให้คำตอบอีกทีหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวให้คำตอบที่ชัวร์อีกทีหนึ่ง
ว่าถ้าผู้ผมโดนปรับผมผมยินยอมนะแต่ผมว่าอยากให้โดนทั้งสองฝ่ายไง
อ่านึกออกเพราะว่ามัน
ฝ่ายเดียว
อ่า นั่นแหละมันคือในในหัวตอนนี้ของพี่คือ คือมันยังถ้าถ้ามันโคอีโดนเนี่ยยังไงอินเวดมันก็ต้องมีการโดนด้วยเพราะว่ามันตบมือข้างเดียวไม่ดังอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออ
แต่ฝั่งอีเวนต์เอ้ยฝั่งฝั่งโคอีไม่ไม่ไม่ได้จะว่าอะไรเลยนะถ้า
อ่าเข้าใจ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 เพราะว่ายังไงโคโคโคอีอะโคอีแทงถามว่าผิดไหมมันผิด
ถ้ฝั่งโคอีโดน
แต่ถ้าแต่ถ้าอินเวดไม่ทำอะไรแล้วโคอีจะแทงทำไม
อ่าใช่ครับ
มันก็ต้องอย่างนี้ไงนึกออกใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีโคอีเดินไปแล้วแทงเขาทั้งที่ไม่มีสาเหตุ
ไม่ตอนแรกประเด็นหลักมันมาจากเรื่องธนาคารเขาก็เหินลงมาชน
ครับ
ใช่ครับมันมันมันมีการขับรถเหินมาด้วยนะครับเทสลาสีขาวอ่ะ
คน
อืมอืมอืมนั่นแหละเดี๋ยวผมไปประกอบอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ไปเตรียมตัวเดี๋ยวเราก็ได้เหลือแค่คนเซ็นสัญญาก็ได้
เออใช่ขอถามเรื่อง
เตรียมตัวอะไรวะมันเป็นวันนู่นนี่หว่า
ขอถามเรื่องนี้ด้วยเรื่องบัฟผู้หญิงเนี่ยมันบัฟอะไรได้บ้างอะ
รับผู้หญิงเหรอ
คำว่า e e นี่บัฟได้ไหม
ไม่ ไม่คือตอนเนี้ยปออยากคุยกับเขาว่าผู้หญิงฝั่งเขาอะโอเคกับคำว่า อีไหมเพราะว่าเคยได้ข่าวมาว่า
เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวคุยให้ถ้างั้น
อ อ่าเพราะไม่งั้นก็
จะตรงกลางให้
จะได้มาเคลียร์กันดีกว่า
เอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยว
จะได้เป็นตรงกลาง
เดี๋ยวพี่ถามนายกดีกว่าโดยตรงดีกว่าว่าคำไหนของผู้หญิงเนี่ยที่ไม่สมควรคำว่าอีผิดไหมเพราะว่าสมมติว่าท่านนายกเขาบอกว่าอ่ามันยังไม่ผิดเราใช้ได้แต่ถ้าสมมติว่าเขามาบอกเขาไม่โอเคอย่างนี้เนี่ยค่อยว่ากัน
อ่าได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คมาให้
เซ็นสัญญาไว้ไว้ไว้เลยไหมพี่เซน
เซ็นสัญญาอะไรครับ
ต้องเซ็นสัญญาไหม
ของวันที่ยี่สิบสาม
ใบอะไรนะ
อ๋อนู่นเดี๋ยวมีเซ็นครับรอรอสัญญามาแป๊บนึง
โอเค
ใช่ใช่รอแป๊บนึงนะ
เจ๊ผมว่าเจ๊ไม่ติดหรอกเจ๊ก็เดือดอยู่แต่ว่าฝั่งเขาอาจจะติดนิดหน่อย
ไม่พวกกูอะไม่ติดอยู่แล้ว แต่กู
ไม่ผู้
พยายาม save น้องๆ
หญิงผู้หญิง ไม่ผู้หญิงแก๊งเราไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอกเชื่อเชื่อผม
ใน
เออผู้หญิงแก๊งเราเก่งแข็งแรง
ใช่แต่หมายถึงว่า
ขอคุยขอตัวแท
กู กลัวว่าแบบ
นเซ็นสัญญาครับ
ว่าว่ามันว่าสมมติว่ามึงไปพูดเขาว่าแบบ
เซ็นเซ็นเซ็นไหมหรือให้ผมเซ็น
อีอะไรอย่างเงี้ยมึงไปเซ็นแล้วแหละ
เออเสือไป
กระเป๋าอะไรคะ
เดี๋ยวพวกมึงไปเรียกมันแบบไปเก็บอีนี่ดิแม่งจะแม่งร้องแหละทำไง
เอาละอ่าฮะขนาดเมื่อวานขอพูดมายังงงอยู่เลย
มันเล่นร้องนะ
เนี่ยเขาเอ่อทางบ้านเขาบอกว่าคนนี้สวยสุดในแก๊งหรือเปล่าครับเนี่ย
เซ็นเซ็นเซ็นเรียกมา
ครับผม
เจ๊ว่าไงเจ๊ให้คำตอบสิสวยสุดในแก๊งหรือเปล่า
สวยสุดอยู่แล้วกู
เรื่องอะไรครับเลยซี
เจ็ดหนึ่งเก้าครับ
สตองด้วยสัตว์เอ่อ cover ครับ
ครับ
cover ครับผมผมขอ ผมขอสัญญา ผมขอสัญญาหน่อยได้ไหมผมขอถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานสักนิดนึงได้ไหมครับ เลขสี่เก้าเจ็ดครับ โอเค แป๊บนึงนะครับ ผมขออ่านแป๊บหนึ่งสองร้อยห่อแปดสิบล้าน ไม่ย้ำ ไม่จูน หากตรวจสอบว่าจะไม่จูนรถ เริ่มมาท้าวันที่ระบบ limit อืม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ อืมแชทเห็นแล้วนะสัญญงสัญญาเลยนะ
อะไรครับเนี่ย
ขนมเปี๊ยะไข่เค็มอย่างเงี้ยเราไม่อยากด่าที่
ถ้างี้ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าผู้หญิง ทางอินเวดไม่พอใจอะไรเงี้ย ให้พิมพ์มาบอกก็ได้นะคะ
อย่างนี้ก็ได้ ถ้าสมมุติว่ามีการบัฟกันแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคเนี่ย
อืม
พยายามมาแจ้งฝั่งฝั่งผมก็ได้ฝั่งทีซี
ถ้ามันเป็นคำที่ไม่แรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็คือมาบอกกันได้ว่าเออแบบหนูไม่โอเคกับคำนี้มาก เช่นแบบ อาจจะไปด่าแบบอีเด็กน้อยก็คือรู้สึกว่าบางคนอาจจะไม่โอเคเนี่ยก็มาบอก
กูโตแล้วนะมึงด่ากูเด็กน้อยเหรอไอ้สัส
ใช่ ใช่ใช่
เฉยใจเย็นเฉยเฉยใจเย็นเฉยเฉยเฉยเสียมจัดอ่ะ
ว่าทางฝั่งผู้หญิงไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคำนี้อยู่แล้ว
นั่นแหละผมติดแค่ผู้ชายด่าผู้หญิงอีดอกแค่นั้นเลย
อ๋อแต่ผู้หญิงด่ากันไม่เป็นไร
แล้วถ้าผู้หญิงด่ากันล่ะ
ไม่เป็นไรครับโอเค
โอเคไหม คือถ้าผู้หญิงเอาอย่างนี้แปลว่าถ้าผู้หญิงด่ากันน่ะโอเค ไม่เป็นไรก็คือเหมือนผู้หญิงทะเลาะกันทั่วไปแต่ถ้าผู้ชายก็คือให้เขา
ใช่ครับใช่
save คำพูดไว้ด้วย
ใช่ครับใช่ให้ผู้ชายมาด่ากับพวกผู้ชายดีกว่า
อ่าได้ได้ได้ผู้หญิงก็คืออย่าอย่าไป เออโอเคได้เดี๋ยวไปคุย
แล้วนี่ด่าใครเนี่ย
นี่ครับ เราเราคำพูดสองแง่สองงามครับพี่เฉย
นี่นี่ไงเนี่ยตกลงกันเลย
เช่นเช่นอะไรครับเช่นอะไร
เนี่ย พูดอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วแล้วถ้าสมมติว่าแบบ
โอเคกันอ่ะ
ถ้าผู้หญิงด่ากันอีแรดอะไรอย่างงี้ไม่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 ติดเนาะแต่ถ้าผู้ชายด่าผู้หญิงว่าอีแรดอย่างงี้โอเคหรือเปล่าหรือว่าไม่เอาเลย
มันไม่แรงใช่ไหม
เพราะว่าอ่ะบางทีอ่ะสมมติแท็กเจอเจอปอใช่ไหมแล้วแท็กบอกว่าเอาอีนี่ดิซึ่งปอไม่ติดนะแต่ถามว่าฝั่งอินเวดติดหรือเปล่า
เออ พูดได้
ถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดถ้าเป็นคำพวกเนี้ยไม่ติด
สมว่า อ่ะถ้าสมมติผู้ชายแบบพูดว่าเฮ้ยเอาเอาอีผู้หญิงคนนี้นี้อะไรเงี้ยโอเคผู้หญิงฝั่งอินเวดไม่ติดเนาะ
ใช่เอาง่ายคือใช้ใช้อีได้หมดเลย
อ่าได้
แบบจะพูดกับผู้หญิงอีได้หมดเลย
เอางี้นะ
แต่แค่คำว่าอีดอกคำเดียว
คำสองแง่สองงามอ่ะถ้าถ้าฟังไหนฟังหนึ่งอ่ะไม่พอไม่พอใจไม่ชอบคำนี้อ่ะเราก็มาบอกทีซีแล้วเดี๋ยวทีซีจะไปตักเตือนอีกฝั่งให้ว่าให้บอกว่าเออ
โอเค
เล่นกี่
คำเนี้ยไม่ไม่ชอบ
ใบครับ
อ่า
โอเคได้
กี่ใบเล่นกันกี่ใบเล่นกันสองร้อยใบครับ
เอางี้ดีกว่าไหม
สองร้อยใบแปดสิบล้าน
ได้ครับ
ได้ได้ได้
ผมไม่อยากเล่นเล่นแจ้งใบอ่ะเล่นแบบ
ใช่ไม่อยากไม่อยากให้มีการแจ้ง
มาคุย คุยกันได้ไหม
สองร้อยใบ
ส
สองร้อยใบสองร้อยใบแปดสิบล้านครับ เชียร์ปักหมุดเลย